ลำพูน สืบสานประเพณีทำบุญพญาวัว วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 08.00 น.ชุมชนพี่น้องชาวกะเหรี่ยงปาเกยอ 10 หมู่บ้าน พระบาทห้วยต้ม ตำบลนาทราย อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ร่วมทำบุญพญาวัว ที่พระธาตุศรีเวียงชัย เป็นประเพณีสืบทอดกันมา 50 กว่าปี โดยมีหลวงปู่ครูบาชัยวงศาพัฒนาเป็นผู้สืบทอดกันมายาวนาน เพื่อให้ลูกหลานชนรุ่นหลังได้สืบทอดเจตนารมณ์ของหลวงปู่ ได้รับรู้เรื่องราวความเป็นมาของสัญลักษณ์ก็คือรูปปั้นวัว หมู่บ้านเดิมที่มีชื่อว่าหมู่บ้านหนองวัวเฒ่า ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นพระธาตุศรีเวียงชัย โดยได้รับความเมตตาจากสมเด็จพระสังฆราชองค์เก่า พร้อมกันถวายสังฆทานเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับหลวงปู่ อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรผู้ล่วงลับไปแล้ว เพื่ออยู่เย็นเป็นสุขในชุมชนต่อไป สุพจน์ แม่ลานวนา News24ลำพูน ภาพข่าว วรกิจ มหิทธิ รายงาน